าน นะครับประกอบมุมฉาก ปึ๊บ โอเคนะนี่ครับต้องใช้สูตรนี้ เพราะฉะนั้นค่าพี่แทนค่านะ เท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณครับ มีนะครับด้านประกอบมุมฉากไหมครับ มี16กับ12เอาแทนเข้ามา มี16กับ12พี่ก็เอา2ไปตัดนะ2 1 2 8 12 8เป็น96เก็บไว้ก่อนครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่า พื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC ตอนนี้ไอ้รูปนี้ มันคือ96ตารางหน่วย คราวนี้ ดูดีนะครับ พี่ก็จะเอา CD เนี่ย มาใส่แล้ว เพราะฉะนั้นพอเอามาใส่ปุ๊บในรูปนี้ใช่ไหม เอา CD มาใส่นะ ปั๊บ ตรงนี้ดี พี่เอา CD มาใส่แล้วนะครับ คราวนี้พอเอา CD มาใส่ปั๊บเรามองสามเหลี่ยมตัวนี้ใหม่นะ ABC ใหม่ โดยไม่ต้องไปมองไอ้มุมฉากนี้แล้วครับไม่มองมุมฉากนี้นะครับไม่มองแล้วนะ ให้มองเป็นสามเหลี่ยมรูปนี้เลย ABC งงไหมงงไหม เดี๋ยวพี่วัดใหม่ งงใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะ คราวนี้เอาใหม่นะครับเอาใหม่ตอนนี้พื้นที่เป็น96นะ96นะครับ เอาอีกสักปื้บหนึ่ง คราวนี้ให้มองเป็นรูปนี้ครับ อย่างที่บอกครับว่า คราวนี้เอาไอ้มุมฉากนี้ออกไปเลย นี่มุมฉากตรง C เนี่ย ตอนแรกเห็นไหมมันมีมุมฉากพี่ว่าให้เอามุมฉากไปเลยนะครับมองเป็นรูปนี้ ทันไหมฮะตัวนี้ก็จะกลายเป็น16อันนี้12เขียนไว้ก่อนนะครับว่าพื้นที่ สามเหลี่ยมเนี่ย ABC เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ครับเมื่อกี้หามาแล้ว96โอเคนะอันนี้คือเราหามาแล้ว คราวนี้เราดูนะฮะ เห็นไหมครับว่า อันนี้มันมีมุมฉากพี่ว่าเราไม่ต้องไปมองแล้วมุมฉากตัดทิ้งไปเลยให้มองเป็นรูปนี้แทน เกิดอะไรขึ้นครับพอมองเป็นรูปนี้แทน ถามว่าเราหาพื้นที่ได้ไหม ได้นะครับแต่คราวนี้ถ้าเราจะหาพื้นที่อย่างนี้เนี่ย เราก็ จะเรียกเจ้า AB เนี่ยครับ เรียก AB ตรงเนี้ย ว่าอะไรล่ะครับ ว่าฐานไง จริงไหม ดูดีนะคราวนี้มันจะเป็นฐานแล้ว ส่วน CD เนี่ย ตัวนี้ เราก็จะมองว่ามันเป็นใครครับ ความสูงไงครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนี้ก็จะใช้เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงแทน แต่ปัญหาคือยังไม่รู้ฐานจริงไหม ทราบไหมครับว่าฐานเท่าไหร่ทราบสิใช่ไหมฮะอย่าลืมนะครับว่าตรงนี้มันยังเป็นมุมฉากนะมุม C เนี่ยเป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เทคนิคเดิม สมมุติว่า ตรงหมดเนี่ยยาวสัก x หน่วย จำไหมนะครับคอนเซปต์เดิมนะฮะ หาตัวเลขมาหารครับเอา4หาร เอา4หาร ตัวนี้ก็4หารครับคำนวณ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ4ตรงนี้3จำได้ไหมครับดูแค่ผลลัพธ์3 4แล้วต้องเป็น5ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น5เพราะฉะนั้น x ตอบเท่าไหร่ครับ20แสดงว่าฐานเนี่ยยาว20ครับ อ้าวพอเราได้อย่างนี้ปั๊บ เราก็มาเอาใหม่ เราก็มาบอกเขาว่า นี่นะ พื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ย ABC เนี่ย คำนวณได้จากสูตร เศษ1ส่วน2คูณฐาน นะครับแล้วก็เอาไปคูณกับความสูง จริงไหมครับเราก็มาแทนค่ากันครับ เจ้าพื้นที่สามเหลี่ยม ABC เราหามาแล้วเนี่ยครับบอกว่าเท่ากับ96แทนค่า เป็น96เท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณฐาน